คนเยอะมากค่ะทุกคน โอ้ my god เราไม่รู้ว่าคนจะเยอะขนาดนี้
อย่างเดียวเลย
ตอนนี้คือคนเยอะมากเลยนะคะ กำลังยืนรอต่อแถวลงทะเบียน ก็เมื่อกี้นะคะ เราเจอพี่คิวเทมาด้วย หล่อมากหล่อมาก ได้ถ่ายรูปมาด้วย เดี๋ยวเราแปะรูปให้ดูตรงนี้ นี่นะคะทุกคน เสื้อสวยมาก เรากำลังจะไปหาถ่ายแบบว่าท็อปคริสต์มาสที่เขาแบบแต่งไว้ตามทางอะไรอย่างนี้นะคะ ทางจะมีตกแต่งไว้อย่างนี้นะคะ โอ้ so cute นี่ มีตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน so cute เหมือนกัน อลังการมาก มีสองฝั่งนะคะ นะคะเราอยู่ที่สยามสเคปซึ่งคนโคตรเยอะทุกคนหันไปดูคนด้านหลังก็คือ วันนี้มีงานคอสเพย์นะคะประกวดคอสเพย์ก็เลยจะคนเยอะนิดนึง ทุกคนนั่นคือพี่แบงค์นะคะ so cute มาก
ใครตอบได้ตอบเลยพี่นะสักกี่คน
ตอนแรกนึกว่าเราจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆแล้วทุกคน ตอนนี้เราได้อยู่ใกล้ๆแล้วนะคะ
เราจะ กลับมาวัด
วัดอุ้ยเย้
59 ยกมือหน่อยครับอาเจอลูกเขาอยู่ด้านหน้าเลยดีใจด้วยครับผม
แปด
4184 มีไหมครับ 184 184
184มีไหมนี่สาวติดตึม
โอ้ย
เลยขออนุญาตจับรางวัลกันด้วยความไวนิดนึงเชิญครับคนแรกครับไปเลยครับมาฮะ
อุ้ยขออนุญาต
ยกก่อนนะครับคนแรกรางวัลเดียวที่บอกว่าใส่ตลอดมา
เป็นสร้อยนะครับทุกคนสวยมาก
มีกีตาร์ผิด
อ้าว โอ๊ยโบบาไม่ไหว
เสียงเพี้ยนเสียงเพี้ยน เดี๋ยวขอกีตาร์ตั้งสายหน่อยโอ้โหมันอะไรขนาดนี้มันยากขนาดนี้เลยนะเพลงนี้ ตื่นเต้นกันทุกคนเลยเอามือเบสจะตั้งสายอะไรไหม ไม่ต้องตั้งนะ
เอา
ยิ่งเพี้ยนทุกคน อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นเพลงนี้เราต้องทำให้ดีที่สุด นี่บอกเลยเพลงนี้พี่ไปฝึกวากมานะ I go like the starling เธอโดนเลย
คนทรงนี้ ทรงยัง Sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเจ้าว่าหนุ่ม bad boy bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy
เละจริง พร้อมนะ มันร้องว่าไงวะตอนขึ้น
โทว่าหนุ่มแบด
3 2 1 3พร้อมไหมโทรพนม แน่นอน เออฟอสพร้อมนะ เอาคนอื่นวางครับพี่วางไม่ไหวเจ็บคอ3 2 1โทรพนม
เจ็บคอ
ลูกคอหน่อย เอาพร้อมนะ อ่ะพี่ยูจะวางนะขอลั่นๆโทรพนม
ตอนนี้เรารอลง paper plan
โอเค เอาละ
เพลงนี้ใครร้องได้ช่วยกันร้องดังๆมา เตรียมตัวเตรียมตัวมาจบยัง ส่งยังแพ้
Sad ยัง boy ไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเจ้าว่าหนุ่ม bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอ
การที่โดนเธอเซ่แซ่
แย่กว่าถูกเธอทิ้ง
อยู่เธอเธอโกงจนเจ๊งแค่เพียงเธอ วันนี้เด็กอยู่เยอะครับ เพราะฉะนั้นนิ้วนางสูงๆหน่อยครับ
ที่ผ่านมาแค่โกหก อยู่สงสารฉันทำให้มันจบ ที่เธอจะเป็นเสแสร้งแกล้งทำเป็นรักฉัน ที่ผ่านมาแค่โกหก อยู่สงสารฉันและทำให้มันจบ
ไป สอง
มันย้อนแสงมากทุกคน
กลายเป็นเธอเพราะความนั้นที่ฉันไม่เคยเจอไม่เหมื
เจออีกต่อไป คนนั้นจะมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันได้เคยเจอไม่เจออีกต่อไปและฉัน ไม่ขอเสียงให้ยูหน่อย
เราได้มาพบกันแต่เวลาผ่านไปวันนี้เธอได้มาเจอฉัน มองมองหน้าเธอทำไมต้องไกลกันก็แค่เด็กคนหนึ่งที่เคยเจอ
ใช่แบบ
ไปต่อแล้ว
ไหนอยากให้วงนี้ไปต่อยกมือ แต่ว่าที่ไม่ยกเยอะกว่า
อ้าว
แฟนจะด่า
บ้าบอก
เป็นอะไรกับยาดาไม่รู้แต่เป็นมือกลอง
เย้
ที่เป็นนักร้องนำท่อน ร้องนำเพลงไปอีกครับ
นักร้องนำเพลง
คิวเทดีจ้า นั่นอะไรคะนั่น
ด้วยกันตั้งนานจะจบงานผมเพิ่งรู้ว่าคิวเทเอลดีนะเนี่ย
ก็บอกอยู่นะเปลี่ยนจากน้องเป็นแฟนเลยได้ไหม
ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่นักร้องนะครับ
ตายแล้วข้างๆไม่ไหวแล้ว
SPD
โอ้ยพี่ครีมสวยมาก
ไม่เคยพูดเลย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน
ขอบคุณที่เต้าป้าด้วย
เพราะว่าท่านเอ็นนะคะเขาก็เป็นผู้ให้มาตลอดเนาะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยได้รับอะไรนะคะ
อุ้ยหมวกหลุย
ใช่ ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ปลุกขึ้นไปข้างบนเลย กระจายตามจุดเลย
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์นะบ๊ายบาย